สวัสดีครับสำหรับท่านนายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวอยู่ในความดูแล วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากๆมาอัปเดตกันครับ เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนการต่ออายุใบอนุญาตทำงานกันแบบเคลียร์ๆชัดๆไปเลย เพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นไม่มีสะดุดครับ หลายคนคงเริ่มใจตุ้มๆต่อมๆกันแล้วใช่ไหมครับ พอเปิดปฏิทินดู เอ๊ะ ใบอนุญาตทำงานของน้องๆ แรงงานต่างด้าวเนี่ย จะหมดอายุวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนี่นา เวลาผ่านไปเร็วจริง ๆ ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ หยุดความกังวลไว้ตรงนั้นได้เลย เพราะว่าตอนนี้มีข่าวดี มีทางออกที่ชัดเจนมากๆ จากภาครัฐออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นประโยชน์กับนายจ้างมากๆเลย เอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเส้นทางที่ชัดเจนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร แล้วภาครัฐเขามีแนวทางใหม่ออกมาช่วยเหลือเราอย่างไงบ้าง เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ ที่มาคือเชื่อถือได้แน่นอน เพราะมาจากมติคอรมอสดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เอง ถือเป็นแนวทางปฏิบัติใหม่ล่าสุดเลยครับ และนี่คือไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยครับ ข่าวดีที่ทุกคนรอคอย รัฐบาลเขาขยายเวลาให้ครับ ต่ออายุได้ทั้งใบอนุญาตทำงาน ทั้งวีซ่าไปยาวๆเลย จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห แบบนี้ก็บริหารจัดการแรงงานกันได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วครับ ทีนี้ต้องขีดเส้นใต้คำว่าการต่ออายุไว้เลยนะครับ เพราะมันสำคัญมาก นี่คือการต่อใบอนุญาตเดิมนะ ไม่ใช่การนำเข้าใหม่ ซึ่งมันต่างกันเยอะเลย เพราะการต่ออายุเนี่ยมันง่ายกว่าประหยัดกว่าเยอะเลยครับ ไม่ต้องไปเริ่มกระบวนการใหม่ให้วุ่นวาย สามารถรักษาทีมงานคนเก่าของเราไว้ได้เลย โอเคครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดปลีกย่อยกันบ้างดีกว่า เพราะว่าในแต่ละสัญชาติเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนิดหน่อยครับ มาดูกันทีละสัญชาติเลยนะครับ เริ่มที่เมียนมา อันนี้คือข่าวดีสุดๆเลย คือถึงจะยังไม่มีพาสปอร์ต ก็ยื่นเรื่องต่ออายุไปก่อนได้เลยครับ แล้วค่อยไปทำเอกสารเดินทางทีหลัง สบายไปเยอะเลย ส่วนพี่น้องชาวลาวกับเวียดนาม อันนี้ก็ดำเนินการได้ตามปกติเลยครับ แค่เตรียมพาสปอร์ตกับใบอนุญาตทำงานเดิมให้พร้อม แต่ที่ต้องดอกจันไว้ตัวโตๆเลยคือ กัมพูชาครับ ตอนนี้กระบวนการเขายังชะลออยู่ ต้องคอยติดตามข่าวจากทางการกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เอาละครับ รู้รายละเอียดกันไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด ก็คือ แล้วเราต้องทำยังไงบ้าง เราสรุปมาให้เป็น สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่ใครก็ทำตามได้ครับ เริ่มจากสเต็ปแรกเลยนะครับ พาแรงงานไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ทำประกันให้เรียบร้อยก่อนเลย พอเสร็จแล้วก็มาถึงสเต็ปที่ สอง คือยื่นคำขอต่ออายุผ่านระบบออนไลน์ ย้ำนะครับว่าต้องทำให้เสร็จก่อน deadline คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกสิบเก้า นะครับ และสุดท้ายสเต็ปที่ สาม พอเรายื่นออนไลน์เสร็จ เราจะได้ใบรับคำขอมา ก็เอาใบเนี้ยไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อไปสแตมป์วีซ่าแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ อ๋อ ขอขยายความเรื่องประกันสุขภาพในขั้นตอนแรกตะกี้นิดนึงนะครับ มีตัวเลือกให้หลายทางเลย ถ้ามีประกันสังคมอยู่แล้วก็ใช้ได้เลย หรือจะใช้ประกันสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ หรือถ้าสะดวกเป็นบริษัทประกันเอกชน อันนั้นก็โอเค แต่มีข้อแม้สำคัญมากๆ ข้อเดียวเลยคือ ประกันนั้นต้องคุ้มครองตลอดระยะเวลาที่เราขอต่ออายุทั้งหมดนะครับ อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด โอเคครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว คำถามคือ แล้วตอนนี้เราควรจะทำอะไรกันดีล่ะ นี่แหละครับที่เราเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองของการเตรียมตัวเลยครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถึงแม้ว่าระบบออนไลน์มันที่ยังไม่เปิดให้ยื่นเรื่องแบบเป็นทางการนะ แต่ตอนนี้นี่แหละครับ คือช่วงเวลาทองที่สุดแล้วที่เราจะใช้เตรียมเอกสาร เตรียมทุกอย่างให้พร้อมรบครับ งั้นมาดูกันเลยครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ตอนนี้ list ไว้เลยนะครับ หนึ่ง. รวบรวมใบอนุญาตทำงานกับพาสปอร์ตของทุกคนมาไว้เลย สอง. ถ่ายรูปใหม่ให้เรียบร้อย สาม. เช็คข้อมูลส่วนตัวของทุกคนอีกรอบให้เป๊ะๆ สี่. เตรียมเอกสารฝั่งบริษัทไว้ให้พร้อม และ ห้า. ตัดสินใจเลือกแผนประกันสุขภาพไว้ล่วงหน้าเลย พอเตรียมครบแบบนี้ปุ๊บนะ พอระบบเปิดปั๊บ เรากดส่งได้ทันทีเลย ไม่ต้องเสียเวลาครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันครับว่า พอถึงวันที่ระบบเปิดให้ยื่นเรื่องจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะพร้อมแค่ไหน จะเป็นคนที่กดส่งเอกสารได้ทันที หรือจะเป็นคนที่ยังต้องวิ่งวุ่นหาเอกสารอยู่ การเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วครับ